พัทลุงมีเสน่ห์ก็เรียกว่าเมืองเสกัก ผู้คนน่ารักกะสมศักดิ์สมศรี
อยู่ในเขตปักษ์ใต้ความหลากหลายมากมีล้วนแต่ของดีสิ่งที่น่าชื่นชม เขาออกทะลุตั้งอยู่เด่นและตระหง่านน้ำตกหมากจานเป็นสุขผสานสม
ชุมชนปากพะยูน ตั้งอยู่ที่ตำบลปากพะยูน อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุง โดยชุมชนแห่งนี้มีความเป็นมาอันยาวนานและเต็มไปด้วยเสน่ห์ธรรมชาติที่ไม่เหมือนใคร ชื่อปากพะยูนมาจากคำว่าปากหมายถึงปากแม่น้ำ และพะยูนซึ่งเป็นสัตว์ทะเลที่พบในบริเวณนี้มากมายในอดีต ในอดีตชุมชนนี้มีการทำมาหากินหลักๆ คือการทำประมงและเกษตร ซึ่งได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่อยู่รอบๆ เช่น ทะเล อ่าว และแหล่งน้ำจืด ในช่วงเวลานั้นปากพะยูนถือเป็นศูนย์กลางสำคัญของการค้าและการขนส่งสินค้า โดยมีเรือพาณิชย์ขนาดเล็กวิ่งไปมาระหว่างอ่าวไทยและแหลมมลายู นอกจากนี้ชุมชนปากพะยูนยังเป็นที่รู้จักในเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นและวิถีชีวิตที่คงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ได้อย่างดี อีกทั้งนี้ปากพะยูนยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย อย่างเช่น ทะเลสาบปากพะยูน แหล่งน้ำอัศจรรย์ที่ซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดพัทลุง สถานที่น้ำจืดและน้ำเค็มโอบกอดกันอย่างลงตัว ที่นี่ไม่ใช่แค่ทะเลสาบธรรมดา แต่ยังเป็นแหล่งระบบนิเวศที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเรื่องราวอันน่าค้นหา อีกทั้งยังมีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะสี่เกาะห้า พื้นที่อนุรักษ์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย เพราะเป็นแหล่งอาศัยของนกทะเลหายากมากมาย รวมถึงนกนางแอ่น ที่มาสร้างรังบนผาหินปูน ใครที่เป็นสายรักธรรมชาติหรืออยากสัมผัสความมหัศจรรย์ของอาณาจักรนกทะเล เกาะสี่เกาะห้าคือจุดหมายที่คุณต้องมาเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิต ตลาดปากพะยูน จุดศูนย์รวมของอาหารทะเลสดจากพ่อค้าแม่ค้าพื้นบ้านตั้งแต่ปลากะพง ปลาหมึก กุ้ง ไปจนถึงปูตัวโตๆที่เพิ่งขึ้นมาจากทะเลสาบ ที่นี่อาหารทะเลส่งตรงจากเรือสดๆแบบไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ราคาย่อมเยาถูกใจทั้งพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยว นี่แหละคือเสน่ห์ของตลาดปลาปากพะยูน ตลาดที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและรสชาติของท้องทะเลแท้ๆครับ อีกสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดถ้าเกิดมาปากพะยูน วัดรัตนาราม วัดศักดิ์สิทธิ์แห่งปากพะยูน และนี่คือพระนอนบนยอดเขาสัญลักษณ์แห่งความเมตตา และหนึ่งในพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่งดงามที่สุดของพัทลุง เมื่อมาถึงด้านบนทุกคนจะได้พบกับพระนอนองค์ใหญ่ที่ทอดพระวรกายอย่างงดงามเปล่งประกายแห่งศรัทธา ท่ามกลางขุนเขาและสายลมที่พัดผ่าน นอกจากความศักดิ์สิทธิ์แล้ว ด้านบนยังมีจุดชมวิวที่สวยงาม สามารถมองเห็นทะเลสาบสงขลาและวิวทัศน์ของอำเภอปากพยูนได้แบบพาโนรามา ไหว้พระสวดมนต์กันแล้วต้องไม่พลาดที่นี่ แกรนด์แคนยอนแห่งนี้เกิดจากการทำเหมืองหินเก่าจนกลายเป็นหน้าผาหินสีแดงส้มที่สูงตระหง่าน ตัดกับน้ำสีเขียวมรกตด้านล่างคล้ายกับแกรนด์แคนยอนในต่างประเทศ พื้นผิวของหินแต่ละชั้นมีลวดลายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สะท้อนถึงกาลเวลาหลายล้านปีที่ก่อสร้างขึ้น ยิ่งในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน แสงสีทองที่ตกกระทบกับหน้าผาหินทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดถ่ายรูปที่งดงามเกินคำบรรยาย ถ้าใครเป็นสายกินสายแบบท่องเที่ยวต้องไม่พลาดที่นี่ครับ ตลาดใต้ถุนปากพยูน ตลาดพื้นบ้านที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของวิถีชุมชน และความอบอุ่นของผู้คนที่นี่ ตั้งอยู่ใต้ถุนอาคารไม้ดั้งเดิม ซึ่งเป็นที่มาของชื่อตลาดใต้ถุน ที่นี่ไม่ได้มีแค่สินค้าธรรมดาธรรมดาที่เดินเข้ามา คุณจะได้พบกับของกินพื้นบ้าน ที่หาทานได้ยากไม่ว่าจะเป็นขนมพื้นเมือง ข้าวเกรียบปลา น้ำพริกกุ้งเสียบ และหอยทอดสูตรพัทลุงแท้ๆ รับรองว่าอร่อยไม่เหมือนใคร ตลาดใต้ถุนปากพยูน คือความเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ เป็นตลาดที่ไม่ได้มีแค่การซื้อขาย แต่มีความผูกพันและเรื่องราวของคนในชุมชนซ่อนอยู่ทุกมุม แล้วแวะมาอุดหนุนกันนะครับ ปากพยูนไม่ใช่แค่เมืองเล็กๆริมทะเลสาบสงขลา แต่เป็นชุมชนที่มีเศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยวิถีชีวิตพื้นบ้าน และทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นล้วนส่งผลต่อผู้ผลิต ผู้บริโภค และเศรษฐกิจของชุมชนที่นี่ แต่ถึงแม้จะมีอุปสรรค คนปากพยูนก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาพยายามปรับตัวไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสินค้า สินค้าแปรรูป เพิ่มมูลค่าผลผลิต หรือใช้การท่องเที่ยวชุมชน เป็นทางเลือกในการสร้างรายได้ใหม่ แม้จะมีปัญหาและความเปลี่ยนแปลง แต่ปากพยูนก็ยังยืนหยัดด้วยพลังของคนที่ไม่ยอมแพ้ พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน แล้วคุณล่ะครับ พร้อมจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนปากพยูนแล้วหรือยังครับ
หลายหลายปีผ่านไม่ได้กลับบ้านหัวใจคำหนึ่ง คล้ายเสียงเพลงผ่านแววมาจาก